เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งติดตาม ให้ผมด้วยนะครับ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆอย่าลืม ใส่แมส ล้างมือ รักษาระยะห่าง Social Distancing ช่วยกัน save คุณหมอคุณพยาบาลกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆพี่น้องเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin ครับผมช่องครูโด่ง Coin ครูโด่งพารวยและครูโด่งchannel จะเป็นช่องที่แบ่งปันความรู้เกี่ยวกับเรื่องเหรียญกษาปณ์ของสะสมนะครับ ให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องที่เป็นนักสะสมมือใหม่ได้ทราบข้อมูลกันโดยทั่วๆที่สำคัญนะครับครูโด่งจะมีการอัปเดตราคาที่มีอยู่ในกลุ่มของนักสะสม ให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องได้ทราบกันด้วยนะครับเผื่อเพื่อนๆพี่ๆน้องใช้เป็นองค์ประกอบในการขายหรือว่าที่จะต้องการจำหน่ายหรือว่าซื้อมาเพื่อใช้ในการสะสมนะครับ แล้วที่สำคัญอีกประการหนึ่งครูโด่งก็จะมีการประกาศรับซื้อเหรียญกษาปณ์เพื่อนำมาสะสมนะครับเหรียญกษาปณ์ที่ครูโด่งนำมาสะสมนั้น ก็ต้องบอกว่าเป็น สิ่งที่ครูโด่งรักครูโด่งชอบนะครับครูโด่งไม่ได้ซื้อมาเพื่อจำหน่ายหรือขายต่อ สำหรับวันนี้นะครับครูโด่งจะมาพูดถึงเหรียญหนึ่งบาทปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย ห้าสิบเจ็ด นะครับ ซึ่งเหรียญ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เนี่ยเพื่อนๆที่อยู่ในกลุ่มของนักสะสมเนี่ยก็ทราบกันดีอยู่นะครับว่าจะมีเหรียญพระเศียรตรงเนี่ยออกมาค่อนข้างเยอะของครูโด่งวันนี้ขอจะไม่พูดเกี่ยวกับเรื่องเหรียญพระเศียรตรงนะครับ เพราะว่าครูโด่งก็เคยมีการประกาศรับซื้อไปแล้ว แล้วก็รับซื้อมาแล้วด้วย ถ้าเกิดเป็นเหรียญพระเศียรตรงนี่ราคาก็ แปดร้อยถึงหนึ่งพัน บาท สำหรับเหรียญที่ครูโด่งจะมาพูดถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นั้น ซึ่งเหรียญปีนี้จำนวนการผลิตเยอะนะครับ หกร้อยเจ็ดสิบแปดล้านสองแสนหกหมื่นแปดพันหกร้อยสิบเอ็ด เหรียญถือว่าเยอะมากๆเลย แต่ว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องหลายๆคนหลายๆท่านอาจจะไม่ทราบนะครับ ว่าเหรียญนี้มีสองบล็อก เหรียญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เนี่ยมีสองบล็อกนะครับ กับจำนวนการผลิตเนี่ยหกร้อยกว่าล้านเหรียญเกือบเจ็ดร้อยล้านเหรียญเนี่ยมีอยู่สองบล็อก แล้วก็จะมีอีกหนึ่งบล็อกนะครับที่ค่อนข้างหายาก สมัยก่อนตอนที่ครูโด่งเริ่มเข้ามาในวงการใหม่ๆครูโด่งก็ซื้อมานะครับสำหรับสองเหรียญนะครับ คือเราก็มีเหรียญทั่วไปนะครับ แต่ว่ามีเพื่อนๆเสนอมาจำหน่ายให้ตอนนั้นสองเหรียญก็หนึ่งร้อยบาท ก็ตกแล้วเหรียญละห้าสิบบาท เดี๋ยววันนี้จะมาพูดมาคุยกันนะครับ แล้วก็จะมาดูว่าปัจจุบันนี้ราคาเขามีเล่นกันไหม แล้วเป็นเหรียญที่น่าสะสมหรือเปล่า ยังไงก็กดไลค์กดแชร์ให้ครูโด่งด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ไปให้เป็นการเสียเวลานะครับสำหรับเหรียญของในหลวงรัชกาลที่เก้าก็ด้านหน้าก็ในหลวงรัชกาลที่เก้าด้านหลังจะเป็นวัดพระแก้วนะครับสำหรับเหรียญหนึ่งบาท เดี๋ยวครูโด่งให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆโฟกัสมาให้เห็นเลยนะครับ ว่าเหรียญ ที่เป็น เหรียญพระ เราจะใช้คำว่าพระเศียรใหญ่ก็ไม่ใช่ พระเศียรเล็กก็ไม่ใช่ เพราะว่าเป็นพระเศียรใหญ่ทั้งคู่นะใช้คำว่าบล็อกหนาแล้วก็บล็อกเล็กดีกว่าบล็อกหนาแล้วก็บล็อกเล็กนะครับ เดี๋ยวครูโด่งให้ดูชัดๆเลยนะครับ เอาดูชัด เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันก่อนนะครับ ด้านหน้า ลองลองดูด้านหน้านะครับ เดี๋ยวครูโด่งให้ดู นี่คือสองเหรียญที่ ปีพศเดียวกันนะครับ เอาให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเห็นนะครับ เดี๋ยวมาดู ดูนะครับ ดูฉลองพระเนตรนะครับ ฉลองพระเนตรของพระองค์นะครับ ฉลองพระเนตรของพระองค์เนี่ยถ้าสังเกตดูให้ดีนะครับ บริเวณนี้ บริเวณนี้ นะครับ ฉลองพระเนตรจะไม่เต็มนะครับ ฉลองพระเนตรก็คือแว่นตาจะไม่เต็มนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็น อีกหนึ่งเหรียญ อีกหนึ่งเหรียญ เหรียญนี้ นะครับ บริเวณนี้ฉลองพระเนตรจะเต็มนะครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้คืออักษรหนานะครับ อันนี้คืออักษรบาง ตัวนี้คืออักษรบางนะครับ จุดนี้ นี่ครับ ฉลองพระเนตรนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูฉลองพระองค์นะครับ ดูฉลองพระองค์ก็หมายถึง ใช้ คำศัพท์ของทั่วไปก็จะเป็นเสื้อเนี่ยครับ เดี๋ยวขอนะครับ นี่ ดูนะครับ ฉลองพระองค์นี่คล้ายๆกันนะครับ แต่ไม่เหมือน นี่ครับผม นี่คือ อักษรบางนะครับ อักษรบางดูบริเวณนี้ แล้วก็ดูอักษรบริเวณนี้นะครับ เห็นไหม ตัวนี้นะครับ จะแตกต่างกันนะครับ จะแตกต่างกัน เห็นไหมเอ่ย นี่ครับ จะพยายามให้เพื่อนๆเห็นชัดๆมากที่สุด นี่คือด้านหลังนะครับผม ดูอักษรคำว่ารัชกาลที่เก้า รัชกาลที่เก้านี่ออกมาใกล้เคียงนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันนะครับ ถ้าเป็นด้านหลังนี่เราจะเห็น ได้ชัดเลยนะครับ ดูด้านหลังทั้งสองเหรียญ อันนี้เป็นการแบ่งปันความรู้ให้กับเพื่อนๆพี่ๆที่เป็นนักสะสมมือใหม่นะครับสำหรับเพื่อนๆที่พอทราบข้อมูลแล้วก็ถือว่าเป็นการแบ่งปันความรู้ หรือว่าเป็นการทบทวนกันนะครับ ด้านขวามือของเพื่อนๆแล้วก็ของครูโด่งนี่จะเป็นอักษรบางนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นอักษรหนาดู ดูคำว่าประเทศไทย ดูคำว่าประเทศไทยทั้งสองเหรียญนะครับ เห็นไหมเอ่ย อักษรหนาแล้วก็อักษรบางนะครับพุทธศักราชพศนะครับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ด้านนี้จะหนานะครับตัวอักษรหนา ด้านนี้จะเป็นอักษรบาง แล้วก็ดูดูให้ดีนะครับเสร็จแล้วมาดูบริเวณ ยอดตรงนี้นะครับนี่นี่ พระอุโบสถเห็นไหมเอ่ย บริเวณนี้นะครับ จะใกล้เคียงแต่ไม่เหมือนนะครับสังเกตดูให้ดีนะครับ ดูนะครับเห็นไหมเอ่ย นี่ ใกล้เคียงแต่ไม่เหมือน เดี๋ยวมาดูยอดเจดีย์อีกครับดูยอดเจดีย์ ครูโด่งให้เพื่อนๆดูยอดเจดีย์ นี่ครับบริเวณเจดีย์นะครับดูนะครับ บริเวณที่เป็นเหรียญบางนี่นะครับบริเวณนี้จะไม่มีเหมือนกับเป็นการผูกอะไรขึ้นมาส่วนอันนี้จะมีนะครับนี่เห็นไหมแต่มองเล็กๆนะครับนี่คือทำให้เห็นว่าเหรียญจริงๆมีรายละเอียดอีกเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็น กระเบื้องหรือว่าจะเป็นกำแพงนะครับ แต่ว่าให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆดูให้ชัดก็แค่ดูพศนะครับพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด บางแล้วก็หนานี่แสดงว่าเหรียญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีอยู่สองบล็อกนะครับบล็อกหนาแล้วก็บล็อกบางนะครับ นี่ก็จะเหมือนกับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นปี สองพัน ปีอื่นนะครับเช่น สองพันห้าร้อยสามสิบหก ก็จะมีสองบล็อกนะครับจะเป็นม้วนเล็กหรือม้วนใหญ่แต่ว่าอันนั้นจะมีข้อมูลแต่ว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในข้อมูลมีอยู่แค่อย่างเดียวนะครับ นี่แล้วก็เท่าที่ครูโด่งสะสมมานะครับเหรียญที่หายากอันนี้ครูโด่งจะมาพูดถึงเหรียญหายากนะครับบล็อกหนานี่อาจจะหายากกว่านะครับบล็อกหนาเนี่ยที่เป็นอักษรหนาเนี่ยด้านซ้ายมือเนี่ย หายากกว่าบล็อกที่เป็นบล็อกเล็กนะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องราคาอันนี้คือเราพูดถึงเรื่องความแตกต่างไปแล้วนะครับสำหรับสองเหรียญนี้ ทีนี้มาพูดถึงเรื่องราคา สำหรับราคานะครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครูโด่งได้มา สองเหรียญ หนึ่งร้อยบาท สองเหรียญนะครับหนึ่งร้อยบาทแต่ว่ามาช่วงนี้ ต้องยอมรับว่าเหรียญแบบนี้ มีคนเล่นน้อยนะครับหรือแม้แต่ สองพันห้าร้อยสามสิบหก สี่สิบหก ที่เป็นหกม้วนเล็กหกม้วนใหญ่ก็มีคนเล่นน้อยเพราะว่าหันไปเล่นเหรียญ Error Coin ประเภทอื่นกันค่อนข้างเยอะ แต่ครูโด่งยังอยากให้เพื่อนๆถ้าเกิดใครเจอปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ลองสังเกตดูให้ดีนะครับถ้ามีทั้งบล็อกเล็กและบล็อกใหญ่ครูโด่งแนะนำให้เก็บนะครับเก็บเอาไว้เพราะว่าเหรียญแบบนี้มีราคาแน่นอน ยิ่งตอนนี้ ราคาเหรียญราคาธนบัตรกำลังเริ่มขยับขึ้นนะครับกำลังเริ่มขยับขึ้นมีแนวโน้มขยับขึ้นวันนี้ครูโด่งก็เลยนำเหรียญนี้มาพูดคุยกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับแต่เบื้องต้นครูโด่งยังไม่ได้ประกาศรับซื้อเหรียญนี้นะครับเพราะว่าของครูโด่งตอนนั้นซื้อมาสองคู่ก็ยังอยู่นะครับก็เก็บเอาไว้ นี่ครับผมวันนี้ก็เลยนำมาให้เพื่อนๆพี่น้องๆดูถ้าเกิดปีเจอปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เก็บไว้ก่อนนะครับเพราะว่าเหรียญนี้มีสองบล็อกแล้วก็ราคา ขึ้นแน่นอน นี่ครับผมหวังว่าพอเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับสำหรับคลิปนี้ยังไงก็หวังว่าช่องครูโด่ง Coin จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่จะนำมาพูดคุยกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขสวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
I want nobody but you. I want nobody but you. I want nobody but you. I want nobody but you.